สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับกาย Isuzu อีกแล้วนะครับ วันนี้กายจะพามาดู Hilander หนึ่งจุดเก้า ตัว Z กันนะครับ สี่ ประตู คันนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพราะว่าเป็นสีขาวมุกจะแพงกว่าสีอื่นอยู่ เจ็ดพัน นะครับ คันนี้จะใส่มาพร้อมกับ Mac ที อี สามสิบเจ็ด ตัวนี้จะเป็นก้านยกนะครับ ตัวนี้จะพร้อมกับยางนิโตะสองห้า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  ตัวนี้จะโหลดหน้าสองนิ้วนะครับ ตัวนี้จะอยู่ห้านิ้วหลวมๆ อืม โหลดหน้าสองหลังสี่ ตัวส่วนข้างหลังนี่จะอยู่ห้านิ้วหลวมๆเช่นกัน คันนี้จะจัดทรงที่ร้านน้านะครับ น้ากมล อ่า มีโลโก้ให้ดูเรียบร้อยเลย ตัวนี้จะเป็นตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราสังเกตกันที่ไฟท้ายตรงนี้ มันจะเป็นสีเทาๆ มาพร้อมกับกล้องถอยในตัว มาพร้อมกับกันชนท้าย ตัวนี้จะเป็นกันชนท้าย built-in นะครับ นี่ ถ้าเป็นรุ่นตัว Z จะยังไม่มีเซ็นเซอร์ถอย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวเราให้ดูข้างหลังก่อน ห้องโดยสาร นี่ ห้องโดยสารตัวนี้จะมีแอร์หลังนะครับ จะมีแอร์หลังเป็นเบาะหนังเลย นี่เรามาดูข้างหน้า นี่จะมีจอ จอเจ็ดนิ้ว พร้อมเกียร์หกสปีด พวงมาลัยก็จะมีมัลติฟังก์ชันให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ยังเบาะจะยังไม่เป็นปรับไฟฟ้านะครับ สำหรับรุ่นตัว Z พร้อมกับโลโก้ Hilander เลย นี่ เดี๋ยวเราดูข้างหน้ากันอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ ข้างหน้าตัวนี้จะเป็น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง สำหรับตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมอย่างนี้เลย นี่สวยเลย คันนี้สวยทีเดียว สวยจากศูนย์ โอเคครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจ เดี๋ยวกายจะทิ้งการติดต่อของกายไว้ที่ท้ายคลิป หรือว่าตรงรายละเอียดข้างล่างไว้นะครับ เดี๋ยวกายจะมีคลิปใหม่ออกมาให้ดูเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณครับ